สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะสาระน้อยๆ โม้เยอะๆ เหมือนเดิมนะฮะ ก็ พระเก่าพระใหม่เนาะนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ ไม่ค่อยได้ไปเดินสนามสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าต้อง ไม่ได้อยู่ใกล้สนามพระด้วยแหละ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็เลย อะไรปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กดูกระล็อกกระแลกไปหน่อยนะครับผมอ้าว พระพุทธทรงเครื่อง นะครับ พระพุทธ พระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ พระพุทธมหาเศรษฐีเออนี่เห็นไหมพระพุทธทุกวันนี้ก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วนะ <laughs> พระพุทธจักรพรรดิวงเล็บพระพุทธมหาเศรษฐีว่ากันอย่างนั้นนะครับ ด้านหลังเป็นยัน นะฮะเป็นยันแล้วก็ เขียนว่ารุ่นพิเศษนะพิเศษยังไงนี่เนาะ เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดในการสร้างนะบอกว่าพิเศษก็พิเศษก็แล้วกันนะครับ พระพุทธมหาจักรพรรดินะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อพระมหาเศรษฐีเก้าล้านโกฏนั่นแหละนะครับ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็เป็นพระเครื่อง นะครับที่สร้าง ที่สร้างเป็นที่ระลึกนั่นแหละการไปสักการะองค์ พระพระพุทธมหาจักรพรรดิเนี่ย นะฮะ เขาก็มีการสร้าง เพื่อนะฮะ เพื่อแจกจ่ายนั่นแหละนะฮะแล้วก็เพื่อ คนที่ไปร่วมทำบุญเป็นมงคลที่ระลึกแล้วก็ เพื่อบรรจุในฐานองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ ด้วย นะครับ ก็ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะฮะก็ส่งเสริมทางด้าน เขาเรียกอะไรส่วนมากก็หนุนดวงนั่นแหละนะครับหนุนดวงนะครับแล้วก็อำนวยโชคลาภ นะครับ วัดดอยสะเก็ดนะครับเป็นพระอารามหลวงนะมีประวัติอันยาวนานนะครับเป็นเรียกเป็นที่ท่องเที่ยว เชิง พุทธศาสนานะครับมีจุดเด่นก็คือพระพุทธมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่นั่นแหละ นะครับแล้วก็สกายวอล์กที่มองเห็นวิวทิวทัศน์นะใครที่ชื่นชอบเรื่องวัดเรื่องวานะฮะก็สามารถที่จะ ไป สักการะไปเที่ยว ได้ นะครับผม ก็ เขาสร้างขึ้นใน เขาเรียกอะไรนะใน ใน ในวาระฉลองอะไรนี่แหละนะฉลอง เอ่อกี่รอบของของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะฮะ นะครับ เขาบอก เอ่อเป็นพระพุทธ ทรูปนะครับ ทรงเครื่องนั่นแหละนะครับถ้าปางจักรพรรดิส่วนมากก็ทรงเครื่องมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพระแก้วมรกตอะนะฮะ แล้วก็ ก็มีการบวงสรวง นะครับมีการบวงสรวงมี พิธีนั่นแหละ นะครับแล้วก็มีรูปหล่อนะพระบูชา พระกิ่งพระรูปหล่อเขาก็มีการสร้างนะครับก็ถือว่าออกแบบได้ ได้สวยนะฮะใครชื่นชอบเกี่ยวกับพุทธศิลป์ที่เป็นพระพุทธทรงเครื่อง นะครับเป็นพระพุทธทรงเครื่องเนี่ย ก็ ใครชอบแนวนี้เนาะ นะครับ หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าพระมหาเศรษฐีนะครับเก้าล้านโกฏนะครับ บันไดเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้น นะครับบันไดที่ขึ้นไปองค์พระพุทธรูปนี่นะ สองร้อย ยี่สิบเจ็ดขั้นนะใคร ใครแบบกำลังขาดีเนาะนะครับผม ก็ ก็ต้องไปเที่ยวนั่นแหละแต่ผมก็ไม่มีโอกาสไปหรอกก็เกิดมาเนี่ย ยังไม่ได้เคยไปภาคเหนือเลย <laughs> แต่ภาคใต้ภาคกลางอะไรเนี่ย นะครับไปไปเคยไปมาแล้ว นะครับผม ก็อันนี้ก็ใครอ่าเขาเรียกอะไร ก็เป็นวัตถุมงคลที่ระลึกนั่นแหละ นะครับ วัตถุมงคลที่ระลึก นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะก็เหมือนเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรไปไหว้ หลวงพ่อพุทธชินราชนั่นแหละก็จะมี มงคลที่ระลึกให้คนที่ไปร่วมทำบุญไปสักการะได้ บูชามาเป็นมงคลที่ระลึกนั่นแหละนะก็เหมือนกันนะครับแต่อันนี้เขาเรียกอันนี้ก็เขียนด้านหลังว่ารุ่นพิเศษนะครับก็ น่าจะพิเศษนั่นแหละนะครับก็สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อทรงเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานะเขาบอกสร้างตั้งแต่ปีสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สร้างอยู่สิบปีมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิด นะครับผม ก็ เขาก็มีความเชื่อแหละเนาะตามความเชื่อว่าไปกราบไหว้แล้วจะได้ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองเอ้าใครที่ชื่นชอบกำลังใจทางด้าน เรียกทำมาหากินเนาะกำลังกำลังใจเป็นกำลังใจทางด้าน ต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากินอำนวยโชคลาภนะก็เดินทางไปกราบสักการะหรือใครไม่มีโอกาสไปกราบสักการะก็นี่แหละนะฮะก็มงคลที่ระลึกอาราธนาติดตัว นะครับหรือติดบ้านเพื่อเป็นมงคลนั่นแหละเป็น มงคลชีวิตนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะเนาะ นะครับเพราะว่า ผมก็ จับพลังพระไม่เป็นนะฮะ <laughs> ว่าพุทธคุณจะออกแนวในนะฮะอาจินไตยแล้วก็ยังไม่มีสตอรี่หรือยังไม่มีประสบการณ์เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวัตถุมงคลอย่างนี้นะฮะก็ ก็เป็นพระใหม่นะครับก็ต้องบางทีก็ต้องรอ ประสบการณ์นะครับหรือ อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ก็ ถ้าเป็นประเภทพระพุทธอย่างเงี้ยนะฮะสู้เขาเรียกคนจะนิยมประเภทพระบูชาแล้วก็พระรูปหล่อซะมากกว่าประเภทพระผง นะรองจากพระรูปหล่อก็จะเป็นพวกเหรียญ นะครับที่เหลือก็พระผงก็จะ ไม่ค่อยได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็น พระไพรีพินาศ <coughs> นะพระไพรีพินาศบ้าง นะครับพระ ที่เป็นรูปพระพุทธตัวแทนรูปพระพุทธหลวงพ่อวัดบ้านแหลมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกๆก็นั่นนะก็เช่าหากันแพงแต่ว่าถ้าเป็นรูปพระพุทธแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็คนก็จะไปนิยมเป็นพระบูชาพระรูปหล่อไป นะครับผมก็ประมาณนี้นะส่วนราคายังไม่มีราคานะครับ ไม่รู้ว่าเช่าออกจากวัดเท่าไหร่ นะครับแต่การหมุนเวียนในท้องตลาดพระเครื่องเนี่ย นะยังไม่มีราคายังอยู่ในกองอยู่เลยสิบบาทยี่สิบบาทไม่เกินนี้นะเพราะเป็นพระที่สร้างเยอะแล้วก็สร้างขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะก็ต้องไปอาศัยดู พิธีกรรมเอานั่นแหละ อาศัยดูพิธีหรือมวลสารหรือวาระในการจัดสร้าง เอาชอบแบบไหนแล้วก็ชอบแบบนั้นนะชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองอันนี้เหมาติดมา <laughs> พระใหม่อะเนาะนะครับผมก็ ก็เก็บไว้เป็นนี่แหละนะเป็นของสะสมเรือไว้เป็นของขวัญมอบให้เพื่อนมอบให้ญาตินะครับ เป็นมงคลที่ระลึกสืบต่อกันไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระชมพระเก่าพระใหม่ อันนี้ก็ใหม่เหลือเกินใช่ไหมฮะก็ฟังเรื่องเล่าไปนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแนวเนาะนะครับให้เตรียมข้อมูลอะไรก่อนเดี๋ยวก็เปลี่ยนมาเรื่องเล่าอย่างอื่นดีกว่านะครับก็น่าจะสลับกันไปดูพระเครื่องดูไปก็เบื่อเนาะนะครับอืมนะครับผมก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> เอาโอเคนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ